เราอยู่ ในพระเหลืองเนี่ยอยู่อย่างสงบนะไม่เดือดร้อนวุ่นวายยิ่งได้ไปสอนนี่มันเหมือนเป็นการพัฒนาความรู้เด็กที่เราสอนเนี่ยได้วิชาความสามารถหรือสิ่งที่เราสอนไปแล้วสามารถพูดตามที่เราคิดตามที่เรานึกอยากให้เขาได้รับรู้เนี่ยแค่นี้ก็เป็นสุข ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะบวชตั้งนานแล้ว แต่ว่ากะว่าจะบวชแค่พรรษาเดียวแต่ว่าก็ไม่มีโอกาสสักทีโยมพี่ นะอุปถาก ก็บอกว่าเป็นเจ้าภาพอาตมาภาพเนี่ยก็เลยกะว่าจะบวชให้เขาสักพรรษาหนึ่งแต่ก็พอบวชเข้ามาเนี่ย ที่วัดบางหลวงนี่ก็ ตอนนั้นเจ้าวาดพระมหาปรีชา ท่านก็สนับสนุนเรื่องการเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง นะก็เรียนตั้งแต่นักธรรมตรี นักธรรมโทนักธรรมเอกก็ผ่านมาเรื่อยๆก็สุดท้ายพอเรียนจบปุ๊บธรรมะเนี่ยก็ ชี้ให้เราเห็นว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างนะ ซึ่งแต่ก่อนที่จะมาบวชเนี่ย ใช้ชีวิตแบบลำบากก็คือเราเนี่ยมีจุดมุ่งหมายว่าจะทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ย ดีขึ้นได้ยังไงทำงานหวังว่าจะเก็บเงินเก็บทองนะทำนู่นทำนี่ทำหลายๆอย่าง เรียนไปด้วยทำไปด้วยสุดท้ายแล้วก็ เหมือนที่ทำไปมันก็ว่างเปล่าเพราะว่าเรา ทำงานไปใช้ไปก็วันต่อวันเอ๊ะ เรามาถูกทางแล้วจริงหรือเปล่า แต่พอได้เข้ามาบวชเนี่ย ไอ้สิ่งที่เราเคย วุ่นวายกระสับกระส่ายในจิตใจเนี่ยมันก็ หายไปหมด
พระพุทธศาสนาได้ให้แง่คิดชีวิตใหม่ทำให้เปลี่ยนแปลงตนเองไปในทางที่ถูกที่ควรจากที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานครจนมาสู่นครปฐมภายใต้ร่มผ้ากาสาวพัสเรื่อยมาปัจจุบันพระชานนท์สุเมธีเป็นพระสอนศีลธรรมมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์วัดบางหลวงตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
ตื่นมาก็กวาดวิหารถูศาลา แล้วก็หลักๆเลยก็คือจะต้องเรียนอย่างน้อยวันละ 2-3 ชั่วโมง บิณฑบาตก็จะไปตามสายต่างๆบางทีก็จะไป ในหมู่บ้านบ้างในตลาดบ้าง เข้ามาสอนตอนที่เข้ามาสอนเนี่ยในแต่ละวันเนี่ย เราไม่รู้ว่า จะต้องทำยังไงในครั้งแรกที่เข้าไปสอนก็รู้สึกว่าโอ้โห การสอนนี่มัน ทำไมมัน รู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรมันยากตอนแรกมันก็ยากการทำให้นักเรียนเด็กตัวน้อยๆเนี่ยสนใจในธรรมะ ก็ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะพูดแต่เนื้อหาอย่างเดียวเราก็ต้องมีเรื่องสนุกเรื่องเล่นอะไรสอดแทรกเข้าไปเพื่อให้ เด็กหันมาสนใจ แต่ต่างกับเด็กโตที่เมื่อเราสอนเขาแล้วเนี่ย เราจะไปทำเป็นพูดเล่นไม่ได้ต้องมีข้อมูลมี หลักฐานประกอบว่าสิ่งที่เราพูดขึ้นมาเนี่ยมันมีเหตุนะมีผลนะ
ด้วยความที่ไม่เคยสอนนักเรียนมาก่อนทำให้วิตกเป็นอย่างมากในการสอนแต่ด้วยที่ท่านได้เป็นพระสอนสมณเณรมาก่อนทำให้ท่านได้เรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับเด็กได้เป็นอย่างดีปัจจุบันพระชานนท์สุเมธีสอนอยู่ที่โรงเรียนเจี้ยนหัวเทศบาลบางหลวงตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
สอนไปสอนตามโรงเรียนนะโดยปกติก็ไปสอนโดยที่ไม่ได้เป็น พระครูสอนของสังกัดไหนก็มี พระรุ่นเดียวกันที่เรียนจบมาด้วยกันเนี่ย ท่านก็ได้ไปรู้จักกับ พระที่ท่านเป็นครูสอนของสังกัดมมรเนี่ย ท่านก็ชักชวน เห็นว่าอาตมาภาพเนี่ยไปสอนเนี่ย ต้องนั่งรถไปบางทีก็ต้องซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรไปแจกเด็กนักเรียนเนี่ย ก็ทางมมรเนี่ยเขาจะมีเงินเดือนให้ในชั่วโมงการสอนก่อนจะไปสอนก็ต้องหาข้อมูลว่าเอ๊ะเราจะสอนเรื่องอะไร และเราจะให้เด็กเนี่ยเห็นประโยชน์ในเรื่องไหน นะบางทีถ้า เราเนี่ยเอาเนื้อหามากไปเด็กก็จะแบบว่า มันจะน่าเบื่อถ้าเราเตรียมข้อมูลอย่างเช่นว่าถ้าเราจะไปสอนเด็กนักเรียนกลุ่มนี้เราจะเตรียมข้อมูลในเชิง เป็นเกี่ยวกับ การเล่นบ้างแล้วก็เป็นการ เหมือนการเล่าเรื่องมากกว่าแล้วก็ให้เด็กนักเรียนเนี่ยไปเปรียบเทียบเอา
การได้พูดคุยหรือว่านำพระเข้ามาสอนเนี่ยถือว่าเป็นการดี ปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะคะแล้วสิ่งที่ ชักจูงให้เด็กขาดในเรื่องของระเบียบวินัยการพูดจาแล้วก็ พฤติกรรม นะคะตรงนี้ทำให้เด็กมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ได้พระมาสอนเนี่ยถือว่าเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของพฤติกรรมของเด็กมากเลยค่ะ
สื่อส่วนใหญ่ก็จะ เป็นสื่อก็เป็นข่าวประจำวันที่เป็นประเด็นต่างๆในสังคม ก็จะหยิบยกขึ้นมาพูดแล้วก็ยกธรรมะ หรือก็เปรียบเปยข้อคิดให้เด็กนักเรียนได้ฟังว่า ในปัจจุบันนี่ข่าวเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ เราควรพิจารณาจะเชื่อมันหรือจะทำตามมันยังไงนั้นเป็นสิทธิ์ของเธอเพียงแต่ ให้พวกเราเนี่ยพิจารณาให้ดีว่า เราทำลงไปแล้วเกิดผลอะไรนะ รู้สึกว่าการให้ เด็กดูวิดีโอหรืออะไรเนี่ย มันก็มีประโยชน์อยู่เพียงแต่ว่า เด็กจะสนใจว่าจะดูวิดีโอต่อไปต่อไปเรื่อยๆจนบางทีเนี่ยไม่ได้สนใจในคำพูดที่เราพูดออกไปสนใจแต่จะดูเนื้อหาบางทีแต่การเขียนบนกระดานเนี่ยทำให้เด็กคิดวิเคราะห์ตามจินตนาการเองว่า เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ก็จะนึกภาพตามแล้วก็ เรียกว่าสิ่งที่เราถ่ายทอดเนี่ย ก็จะเรียกว่าเข้าไปถึงตัวเขาได้ง่ายมากกว่า นะครับ สอง ต่อไปอะไรพุทธัง พุทธังปูเชมะ นับตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาสอนแบบเกรงไม่รู้จะพูดอะไร นะก็ จนมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ก็ได้สอนนักเรียนไปมากมาย เราก็ได้พัฒนาตนเองในทักษะต่างๆจากที่เป็นคนที่ พูดไม่รู้ว่าจะพูดสอนเรื่องอะไรปัจจุบันเราได้พบเจอเด็กๆมากมายประสบการณ์มันทำให้เราพัฒนาว่าเด็กกลุ่มนี้ นะควรจะสอนแบบนี้เด็กกลุ่มนี้ควรจะสอนแบบนี้
การเปลี่ยนแปลงก็เด็กมีในเรื่องของกิริยามารยาทเนี่ยเรียบร้อยขึ้น
คิดว่าเป็นบุญเป็นกุศลเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของพระอยู่แล้วปริยัติปฏิบัติปฏิเวทก็คือเรียนนะเรียนสอนปฏิบัติเสียสละเวลาส่วนตัวนะก็คือจะต้องมาเตรียมหนังสือเตรียมข้อมูลต่างๆเรียกว่าทำเพราะว่า มันเป็นหน้าที่ของพระ ด้วยใจของเรานะ เราอยากสอนเราชอบสอน อัตตาหะเวชิตังเสยโย แปลความว่าชนะใจตนเองนั่นแหละดีคนเราเนี่ย แม้ว่าจะทำอะไรมันจะเกิด เรียกว่าอุปสรรคไม่จากภายนอกก็ภายในแต่อุปสรรคด่านแรกเลยก็คือ ภายในของเราก็คือจิตใจของเรา ก็เหมือนว่าเอ๊ะวันนี้เหนื่อยจังไม่ทำแล้ววันนี้ร้อนจังไม่ทำแล้วก่อนที่จะไปเอาชนะอะไรเนี่ยการจะทำอะไรให้สำเร็จหรือเอาชนะใจใครได้ต้องชนะใจตัวเองให้ได้ซะก่อน